เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook พาราแลนด์ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ราคายางพารา ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ เริ่มกันที่ราคายางแผ่นดิบเพิ่มขึ้น ราคาประมูลสูงสุดที่ตลาดกลางยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง บาท เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนนะคะ โดยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง บาท ราคายางแผ่นดิบรมควันเพิ่มขึ้นนะคะ ราคาประมูลสูงสุดที่ตลาดกลางยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ที่ ห้าสิบจุดสองสอง บาท เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้าโดยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สอง บาท ราคากลางเปิดตลาดยางน้ำยางสดของกยท.อยู่ที่ สี่สิบสาม บาท เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้านะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท ราคาเปิดตลาดยางก้อนถ้วย สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาท เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้าลดลง ศูนย์จุดสองห้า บาทนะคะ ราคาน้ำยางสดท้องถิ่นอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ราคายางแผ่นดิบและยางแผ่นรมควันอ้างอิงจากราคาประมูลตลาดกลางยางพาราที่มีราคาสูงสุดในแต่ละวัน เป็นราคาซื้อขายจริงณตลาดกลางยางพาราที่อ้างอิง ราคาน้ำยางสดเป็นราคายาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้างอิงจากราคากลางเปิดตลาดประจำวันของการยางแห่งประเทศไทย ไม่ใช่ราคาซื้อขายจริงณหน้าโรงงานนะคะราคายางก้อนถ้วยอ้างอิงจากราคากลางเปิดตลาดประจำวันของการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งไม่ใช่ราคาซื้อขายจริงณหน้าโรงงาน เป็นราคาเนื้อยางล้วนๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากหักน้ำออกนะคะ จะแตกต่างจากราคาท้องถิ่นซึ่ง ซึ่งคิดจากยางทั้งก้อนที่มีเนื้อยางและ และน้ำรวมกัน สามารถคำนวณเปรียบเทียบคร่าวๆ จากการคูณเนื้อยางซึ่งมีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับยางทั่วๆไป ไม่ใช่ยางเก็บไว้นานนะคะ เช่น ราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหน้าโรงงานที่ประกาศ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ บาท ราคาท้องถิ่นอาจจะอยู่ที่ เท่ากับ ห้าสิบ ราคาประกาศนะคะ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับปริมาณเนื้อยางแห้ง นั่นก็คือจะเท่ากับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเป็นต้นนะคะ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook พาราแลนด์นะคะ อัปเดต ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก